<laughs> เด็กๆเอ้ย ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี กินมาม่ากันแล้วกันนะ ดูฮะ มารอกันเพียบเลย อืม อ่าอ่าอ่ากินมาม่าเป็นหรือเปล่า อืม อืม ดูฮะ ดู กินเก่งมาก อะไรลงไปก็ไม่เหลือ นี่ดูฮะ อ่าเป็นเส้นยาวๆ อ่า กินแบบเส้นๆเนี่ยอ่ะ อืม เด็กๆกินเก่งนะ อ้าว อะไรก็ไม่เหลือ โอ้โห ตัวใหญ่มาก อือหือเอาไปลูก เนี่ย อันนี้กิน <coughs> อาหารญี่ปุ่นนะ มาม่า นี่ โอ้โห โอ้โห ดูฮะ กินกันเก่งฮะ กินกันเก่ง นี่ ไม่ต้องกินนิ้วสิ เออ โอ้ย ตัวใหญ่มา <laughs> ชะโดจะมากินด้วยโอ้ เนี่ย หุยปลาดุก โอ้โห ปลาดุกมากินด้วย อืม ตะเพียนตัวใหญ่มาด้วย อืม เห็นไหมฮะ ปลาตะเพียนตัวใหญ่ เนี่ย ปลาแรด เนี่ย เดี๋ยวรอให้ มีโชคมีลาภถูกหวยจะได้ กินพิซซ่าละทีเนี้ย วันนี้กินมาม่าไปก่อน เนี่ย เรากินอะไรเขาก็กินอันนั้นได้ นี่มันต้องอย่างนี้ อ่ะ มื้อนี้ก็ อร่อยกันแค่นี้พอ มีอะไรก็แบ่งๆกันกิน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ